สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับ พบกันวันนี้วันที่ สิบห้า เดือน เก้า ปี หกแปด นะครับ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมสี่นอยนะครับ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับเชฟหนุ่มในการทำคลิปนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดอยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับ ไลน์เชฟหนุ่มนะครับ ศูนย์แปดเจ็ด นะครับผม เก้าหกหก ห้าหกศูนย์ห้า นะครับ ฟรีนะครับ เข้ากลุ่มไลน์ฟรี ในกลุ่มไลน์ก็จะมีชุดงบน้อยวางให้นะครับ ใครอยากเข้าก็เข้ามาได้นะครับ แอดไลน์เข้ามา เดี๋ยวเราไปสรุปผลของวันที่ วันที่ สิบสี่ นะครับ ของฮานอย วันที่ สิบสี่ เชฟหนุ่มให้เด่นที่ ศูนย์ ห้า หก เก้า วิ่งลู่ที่ ศูนย์ ตัวเดียวนะครับ กาชาดออก เจ็ด เก้า เจ็ด กับ สี่ หก หก สี่ สี่ หก ไม่มีเชฟหนุ่มมีแต่ หก ห้า ห้า หก เข้าแค่เด่น หก อันนี้เข้าแค่เด่น เก้า เข้าแค่ตัวเด่นนะครับ จับชุดไม่เข้า ส่วนรอบพิเศษออก สาม สอง สาม เจ็ด สอง กับ หนึ่ง ศูนย์ ก็เข้าแค่ตัววิตัวเด่นนะครับ ศูนย์นะครับ ตัววิ่งตัวรูดเนาะ ส่วนรอบปกติออก แปด ศูนย์ เจ็ด กับ หนึ่ง สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ก็ไม่มีอีก มีแต่ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ออก ศูนย์ เจ็ด ทั้งนั้นเข้าแค่วิ่งรูดศูนย์นะครับ ส่วนรอบ วี ไอ พี ออก เจ็ด หก ศูนย์ กับ หก สอง อันนี้เข้าเด่น หก อันนี้เข้า หก ศูนย์ ตัวเน้นครับ โอ้โห มาช่วยชีวิตไว้แท้ๆเลย หก ศูนย์ นี่ ก็ยังดีครับ ยังเข้าหนึ่งชุด แล้วก็รอดไป ช่วงนี้ตัวจับชุดเข้าให้น้อยมากๆเลย สำหรับตัวเด่นนะครับ ศูนย์มานะครับ ศูนย์มา ห้าไม่มา หกมา เก้ามา วิ่งรูดศูนย์มานะครับ วันนี้เข้าน้อยจริงๆ เฮ้ย เหนื่อยเลย กี่วันแล้วเนี่ยเข้าน้อยมาเนี่ย ก็ต้องสู้ต่อไปครับ ตามต่อของไม่ยังไม่หลุดนะครับ ก็ยังเข้าน้อยชุดแต่ก็ยังเข้า วันนี้วันที่ สิบห้าแล้ว วันที่ สิบห้า นะครับ เดือนเก้านะครับ ปี หกแปด ฮานอย วันนี้ รวม สี่นอยนะครับ เด่น วันนี้เด่นที่ สอง สี่ เจ็ด แล้วก็แปดนะครับ วิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดที่ วันนี้วิ่งลูดที่แปด แต่สูตรก็มาเบิ้ลอีกแล้วโอ้ยก็ต้องลงไปนะครับผม สองสาม สองสี่ สองห้า แล้วก็สองหกนะครับ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็สี่เก้า สำหรับเจ็ดก็จะเป็น เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดเก้านะครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แล้วก็แปดสามนะครับ ชุดเบิ้ลก็จะเป็นสองสอง สี่สี่ เจ็ดเจ็ด แล้วก็แปดแปดนะครับ ชุดสามตัว หายหน้าหายตาไปนานแล้วสามตัว ขอให้มาเถอะครับเนาะ แปด สี่เจ็ด เจ็ด สองสี่ สี่ แปด สี่แปดสอง แล้วก็ สอง แปด เจ็ด ประมาณนี้นะครับแนวทางของวันที่ สิบห้านะครับ วันนี้มันจะมีเบิ้ลอีกไหมเนี่ย เชฟหนุ่มสูตรมันมาเบิ้ล วันนี้วิ่งลูดที่แปด กับสองนะครับวันนี้แปดกับสอง สองสาม สี่แปด เจ็ดแปด แปดสอง ชุดเบิ้ลก็จะเป็น สองสอง กับแปดแปด ชุดสามตัว แปดสี่เจ็ด กับเจ็ดสองสี่ ประมาณนี้นะครับแนวทางของวันที่สิบห้านะครับ สูตรมีเบิ้ลนะครับสูตรมาเบิ้ล ให้ตามสูตรนะครับมีไม่มี <laughs> ไม่รู้แต่ว่าสูตรมันมาเบิ้ลเนาะ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางของวันที่สิบห้านะครับผมของฮานอย ก็ใครชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับฝาก เป็นแนวทางนะครับ ก็ใครชอบก็นำไปเป็นแนวทางใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีนะครับ